สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอปนี้กันอีกรอบนึงนะคะสำหรับ X World X World เป็นแอปที่สะสม monster ดาวน์โหลดแอปต่างๆมาเล่น หรือไม่ต้องดาวน์โหลดก็ได้เล่นเกมแล้วก็ สะสมเหรียญแล้วก็กดถอนเงิน แค่นี้เองค่ะ การเล่นเกมของเขาไม่ยาก ใครอยากเล่นนะคะ ใครยังไม่มี X World ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสอนการ ขายเหรียญให้ เพราะว่าน้องๆยังถามว่ามันขายกันยังไงก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ นี่คือการขายเหรียญขออภัยการรับเหรียญ ถ้าอันไหนที่มันมีเครื่องหมายอย่างเงี้ยเราสามารถมากดรับได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับภารกิจประจำวัน นี่ ก็ไม่พูดเยอะนะคะ X World นุชอัปเดตบ่อย แล้วก็ ล่าสุดถ้าจำได้ก็มีโค้ดอั่งเปามาแจก ประมาณนี้ ส่วนน้องๆที่ไม่อยากดาวน์โหลดแอปเกม รู้สึกว่าความจำเครื่องเราน้อย เกมพวกนี้มันจะต้องทำการดาวน์โหลดมาเราถึงจะได้เหรียญ แต่ถ้าเราไม่อยากดาวน์โหลดก็ด้านล่าง ด้านล่างก็จะมีเกมต่างๆให้เราเล่น X World ค่ายเดียวกันกับ TapCoin การหาเหรียญ การหาคะแนนก็เหมือน TapCoin ทุกอย่าง มันจะแตกต่างกันแค่ว่า X World การขายเหรียญมันจะ เพิ่มไปอีกเลเวลหนึ่งแค่นั้นเอง นอกนั้นเหมือนกันหมดทุกอย่างก็ แนะนำนะคะ อันนี้แนะนำจริงๆ เพราะว่า โค้ดอั่งเปาก็มีแจกประมาณนึงนะ หามาแจกได้ประมาณนึง แล้วก็การหาเหรียญก็ง่ายในระดับหนึ่ง ส่วนถามว่าแล้วถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนได้ไหม เกมทุกเกม ย้ำนะคะว่าเป็นเกมทุกเกม ถ้าเราไม่ชอบแนะนำเพื่อน เราไม่อยากแนะนำเพื่อน เราได้รับเหรียญไหม หาเงินได้ไหม ถอนได้ไหม ได้ แต่ว่าเราอาจจะต้องช้ากว่าคนที่เป็นสายแนะนำนิดนึง อันนี้ก็คือต้องยอมรับในระดับหนึ่งค่ะว่าเกมมันเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่อยากแนะนำเพื่อนก็แบบสอบถามไง พี่พูดตลอดเลยว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบแนะนำเพื่อน แบบสอบถามตอบโจทย์เราที่สุดแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะสอนการขายเหรียญนะคะว่าเขาขายเหรียญกันยังไงนะ ในการถอนเงินของ X World จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ที่เขียนว่ากระเป๋าสตางค์ ในหน้ากระเป๋าสตางค์ตรงนี้ บางคนอาจจะขึ้นเป็น USD แบบนี้ บางคนอาจจะขึ้นเป็นเงินบาท ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนได้อยู่ที่เราสะดวกว่าเราอยากจะขึ้นให้มันขึ้นแบบไหน ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดตรงนี้ก่อนที่เขียนว่าการค้าขาย เราจะต้องเอาเหรียญ BUILD ไปขายเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็น USD ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยกดถอนเงิน ซึ่งในการขายก็คือกดที่ขายเสร็จให้เรามาตรงนี้ ที่คำว่าขายตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วเขาจะมีบอกนะคะว่า BUILD ของเรามีอยู่เท่าไหร่ เราสามารถกดที่คำว่า Max ได้เลย เขาจะตีเป็น USDT ให้เรา อันนี้ก็สะดวกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดที่ขายออกได้เลย นี่นะคะ ออเดอร์คำสั่งซื้อสำเร็จ อันนี้เราขายเหรียญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพามาดูเหรียญใหม่ ในหน้าแรก เหรียญ BUILD ของเราไม่มีแล้ว ของเราจะมีเป็น USDT แทน กลับมาที่กระเป๋าสตางค์เหมือนเดิม หลังจากนั้นก็มาที่คำว่าถอน นี่นะคะ พอเราจะถอนเมื่อกี้เราเปลี่ยนเป็น USDT แล้วใช่ไหม ขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรามาดูว่ายอดเงิน USDT ของเราอ่ะ มีอยู่เท่าไหร่ นี่เขาจะบอกว่าอยู่ตรงนี้ เราสามารถกดที่คำว่าทั้งหมดได้เลย เสร็จแล้วเลือกวิธีการชำระเงิน ในการชำระเงิน บางคนมี True Money Wallet บางคนไม่มี ของนุชไม่มี True Money Wallet ก็จะถอนเข้าธนาคารอย่างเดียว ก็เลือกเอานะคะ ถ้าใครมีอันไหนก็สะดวกอันนั้น หรือเราอยากจะถอนเป็นเหรียญคริปโตอย่างอื่นก็ได้ ประมาณนี้ เสร็จแล้วกดที่ถัดไป คนที่ถอนครั้งแรก ย้ำนะคะว่าคนที่ถอนครั้งแรก ไม่ว่าจะเป็นการถอนเข้า True Money Wallet เขาก็จะให้เราใส่ชื่อใส่เบอร์ Wallet ส่วนคนที่จะถอนเป็นเหรียญคริปโตต่างๆ เขาก็จะให้เอาที่อยู่ของเหรียญนั้นมาใส่ เราก็เอามาใส่เสร็จแล้วก็กดยืนยันเดี๋ยวระบบเขาจะบันทึกเองอัตโนมัติ อย่างของนุชถอนเข้าธนาคารก็กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดที่ยืนยันการขายได้เลย เขาจะขึ้นถามย้ำอีกรอบนึง เราก็กดที่ยืนยัน หลังจากนั้นระบบเขาจะให้เราใส่รหัสผ่านที่เราได้ตั้งไว้ อันนี้นะคะ ถอนเงินสำเร็จ หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้า ยอดเงินที่ขายจะอยู่ที่ 16.47 USDT 1 USDT ก็อยู่ประมาณ 32 บาท 60 สตางค์ ยอดเงินที่จะได้ก็จะอยู่ที่ 537 บาท ข่าวดีค่ะ ตอนนี้ยอดเงิน 537 บาทเข้าแล้ว ซึ่งยอดเงิน เดี๋ยวนุชแปะไว้ให้ข้างๆนะ เพราะว่าเครื่องนี้มันไม่มีแอปธนาคาร แต่ว่าตัวนี้ได้จริงแน่นอน 537 บาท 1 สตางค์นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับการสอนการถอนเงินจาก XWorld เข้าแอป True Money Wallet เข้าบัญชีธนาคาร การถอนเงินหรือการขายเหรียญก็จะประมาณนี้นะคะ เมนูอื่นๆเราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ XWorld ตัวนี้แนะนำบ่อยรีวิวบ่อยก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะ เพราะว่าอย่างที่พูดตลอดเลยว่า XWorld อารมณ์ของเขาเหมือน TapCoin TapCoin เขาจ่ายดียังไง XWorld ก็จ่ายดีแบบนั้น ก็ลองดูเล่นลองเล่นดูละกันนะคะสำหรับคนที่เป็นสายเกมก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่มีเกมต่างๆให้เราเล่นนะคะ ใครชอบก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกแล้วสนใจแล้วชอบใจก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน ส่วนใครที่ดูแล้วไม่ชอบใจไม่โอเคก็สามารถปล่อยผ่านไปได้นะคะ